ไปเอาทางชนนี่ กูไปหากันครึ่งคืนไม่พบ ก็แต่ว่าดิบอ้าว ไอ้ร้อยวะทางชน อ๋อดิบนี่ ไปเอาทางชนนี่ยังไม่มาปลาพองหมดแล้ว ว่าหาไม่เจอไม่รู้ตรงไหน พอตามาตึงเอาเกียงมาตึงแฟงนี่แม่มึงเอ้ย นี่แหละทางชนกว่าบ้านกูเรียกออดีไปเปลดู ไอ้เปรโรเพื่อปอตา แล้วมาว่ากูก่อน แล้วจัดมา มันมึงรู้ภาษาอ๋อต้องศึกษาแล้ว ภาษานี่สำคัญ ถึงเพลงใต้เรามึงเล่นแต่โจ้เพลงอีสานตัวได้ มึงกินแหละเบอร์14จังหวัดแต่แรงไหมเมื่อสักจังหวัดมึงกินแหละ อีสานก็แรงไกลๆกันพี่ถึงบ้านเราพอไปสงขลาเราไปเรื่องราวแรงมันกูปะเนี่ย แรงเพื่อสงขลาเนี่ยแรงปะเนี่ยแรงสงขลาธรรมดาแรงจ้าจ้า แรงเร็วไม่ได้แรงเก็บเก็บเปล่า คนสงขลาเวลาเขาไปบ้านนายชวนนั่นก็ไปกรัง ควรไปไหนเอ็นเมารถตู้กันอ๋อไปงานซ้อมติดกรัง กรังไอ้ร้อยจังนี่ วันก็เล่งกว่าจ้าเขา ถึงสุราษฎร์ก็ไปเรื่องกันนะ มารู้อ่ะน้อง ถ้าน้องมาบ้านผีไม่ร้อยน้องที่กินไรบ่เลย ขันมาไม่กินข้าวผีหาโยมไม่มาบ้านคนไม่กินข้าวมาทำบาร้อยขบไม่ได้ดอย ดอยไร ภาษาเขา เนี่ยถึงปัดลุงหนูไปเรื่องราวเห็นไหมปัดลุงมันแรงเติบ มีดเรียกอะไรด้วยเบด มีดเบด ตั้งตุง ตั้งนั่นตุงคนปัดลุง แต่ว่า นุ่มอะไรวะนุ่มนุ่มที่เด็กกินนั่นดม นุ่มมันดม ตอนนุ่มอ่ะดม กินดมกินดม ถ้าแรงกลางร้อยเลยคนปัดลุง ไปตลาดเมื่อวานไปซื้อรังนก ซื้อรังนกมา2 กระเช้าแล้วก็กระดมแล้วก็ดมด้วย รังดกไปร้อยมันก็แรงงานนะ กูตั้งมาเบอร์ตัวอะไรของยาย 081 471 2131 หนึ่งอันดง ไอ้ใจก็แรงกว่านั้นกูทำปลูรู้เขาว่า คนตายจะแรงจัดว่าเพื่อนคนก้อนนี่ แรงว่าเพื่อยัดแน่ แรงจัด คนก้อนจัดว่าเพื่อนด้วยถึงถ้าพอมาชุมพรถ้าชุมพรลังส่วนนั้นแรงไกลๆสุราษฎร์แต่ถ้าพอปนในเมืองไปแล้วไปเรื่องราว กูไปเล่นนั่งกูมึนนี่ตาย คืนนี้น้องเดียวจะมาแสดงหนังตะลุงที่บ้านเราแหละจะเล่นเรื่องอะไรก็ยังไม่รู้เลยนะ ถ้าเล่นเรื่องอะไรก็บอกมาด้วยจะได้ไปดู ไอ้ร้อย หัวเนี่ยเต้าชุมพรเต้าประจวบ เต้าพังงาก็เล่นแบบนี้ไปบ้านซบ ไปบ้านซบเอง กับข้าวร้อยมากับข้าวกินเลยงานนั่นไง กินอิ่มเลย แต่งานก็เนี่ยต้นไม่กินกินได้ทำกับข้าวแซนวัวไม่ได้ ไอ้ร้อยเส้นหัวไม่ได้ แตกเลือดไม่ลง แค่นี้ก็เรียกว่าเส้นหัวไม่ได้ หัวมึงรู้เป้ เออ โต ถึงกูตีตามสักอย่าง ไอ้ร้อย ถึงของคนหญิงนี่ก็เรียกไอ้ร้อย แต่ภูเก็ตพังงา ไอ้ร้อย ของคนหญิง หวี ไม่ใช่หวี ของคนหญิง ไอ้ร้อย นี่ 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 อ๋อ ก็เรียกตุ้ย จริง ไม่จริงก็ยั่ว พอกูแหลงถึงคนนั้นเอามือกำตุ้ยเลย ร้อย ว่าอย่างอยู่เลยไหม ไม่ได้ ตุ้ยซุนนั่นแหละเป็นเรื่องไง ผัวด่าละโห คนตั้งระเอหมดดู
เจอไรวะ
เจอป้อมแต่ว่าผู้หญิงเอามาใส่นิ้วอะ ผู้หญิงใส่นิ้วก็ได้ ผู้หญิงใส่นิ้วอะ
กว่ายาดม
กว่า ไม่ใช่
ไม่ได้มันเล่นรุ่นได้เลย
ที่เป็นวง เป็นวง
เกลื่อน
เวลาแต่งงานก็ใส่นิ้วนางข้างซ้าย นิ้วนางข้างซ้ายได้อะ
แหวน แหวน แหวน
ได้ ได้ อะไร
เป็นเจอแหวน
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อ๋อ
เจอเตียวมาทำแหวน เตียวมาทำแหวนก็ได้ ทำแหวนอะ
เพชร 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 เพชร
ไอ้นี่เจอผมแก่ๆ เพชร แก่ๆ เพชร
แก่ๆ เพชร
เออ แก่ๆ เพชร
แก่ๆ เพชร ประจวบ
ประจวบ แหมจัด
ร้อย
เกลียดกลั้นหัวบ้า ไม่ใช่เพชรบุรี คือเพชรนี้มันเพชรนิลจินดา มันมีค่าแต่ค่ามันน้อยกว่าเพชร
ปล่อย ปล่อย ปล่อย
อันนี้ไม่ปล่อย ไม่ปล่อย
ไม่ปล่อย ไปเราเอง